ทางผู้ชมด้านนี้น้อยบอกคล้ายๆ สิครับ นี่ครับ คนครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ โอ้โห เอฟซีครับ โอ้โห บรรยากาศครับ นี่ครับ คนครับ นี่ครับ เป็นไงครับ ที่ภูครับ นี่ครับ คนครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับ เป็นไงครับ คนครับ ครับ ครับ เป็นครับ เอฟซี ครับ ครับ โอ้ครับ ไปคาดสิครับ ครับ ทางนี้จุดหินทางครับ หินทางภูไฟคาดสิครับ ครับ วิธีสำคัญที่สุดนะครับ คนครับ เห็นครับ คนครับ นะครับ นะครับ หินครับ หินน้อยคาดสิครับ หินท้ายทางครับ นี่ครับ บนครับ ครับ คนครับ ดูครับ โคกครับ นี่ครับ โคก พ่อครู ภูไฟคาดสิครับ เห็นในคาดสิครับ เห็นครับ นาน นานหนึ่งลายเน็ต เอาสิ่งนะครับ เอฟซีครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับ ดูครับ เห็นไหมครับ ทางขึ้นครับ คนครับ นะครับ ครับ ขึ้นทางนี้ครับ ทางคนอ้อขึ้นตรงครับ ขึ้นอ้อขึ้นทาง ทางอ้อมครับ ขึ้นในครับ นี่ครับ ครับ ไอ้ครับ นี่ครับ โอ้โห เจ็ดครับ โอ้โห หนึ่งพัก สองพักครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ครับ อันชันครับ ทางนี้ครับ เอฟซี นี่ครับ ครับ นี่ครับ คนครับ เห็นทางนี้เอาได้ครับ นี่ครับ ทางขึ้นครับ เอฟซี ครับ ครับ เห็นไหมครับ ทางขึ้น ขึ้นครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ครับ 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 ตอนนี้อยู่ทางขึ้นครับ นี่ครับ โอเคครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ครับ พายเอาเห็นโคกครับ นี่ครับ ชันครับ นะครับ ทางชันหินภูไฟครับ นี่ครับ นี่ครับ หันหน้าครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ หินภูไฟครับ ตอนนี้ครับ 50 เมตร เอาถึงครับ เอฟซี ครับ นี่ครับ ครับ น้ำเหนื่อยครับ ทางนี้ครับ ทางนี้อ้อนหิน ให้ลอยครับ นี่ครับ นี่ครับ คนครับ โอ้โห อันนี้ครับ คนครับ นี่ครับ ทางขึ้นครับ อุดนี่ครับ น่ากินครับ นี่ครับ นี่ทางขึ้นครับ คนครับ นี่ครับ ครับ ที่ให้ดูครับ เอฟซีครับ ที่นี่ครับ เอฟซีครับ นี่ครับ ครับ ครับ หน้าครับ ทางขึ้นครับ นั่งครับ เอฟซีครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับ โอ้โห เย็นครับ เอฟซีครับ โอ้โห อาครับ อาเล้ง อาสองผม อาเล้งอยู่ที่นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ น้ำแรงครับ น้ำฝนครับ นี่ครับ คนครับ ที่ไหนครับ คนครับ นี่ครับ นี่ครับ ทางนี้เอาให้ชันเท่าไหร่ครับ นี่ครับ หาง่ายครับ ทางขึ้นครับ ครับ โอ้โห ลมแรงครับ เอฟซีครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ มันเย็นครับ เอฟซีครับ ทางนั้นก็คือธรรมชาตินี่ครับ ที่เราเห็นครับ เอฟซีครับ นี่ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดเอ็น นะครับ ครับ คนครับ